ครับก็โอเคครับวันนี้มาพบกับช่างเหลี่ยมเชียงรายนะครับแล้วก็ช่างชาโคราชนะครับวันนี้มี pcx ตัว 150cc นะครับมีปัญหาก็คือเปิด smart key แล้ว ไฟไม่ติดใช่ไหม ไฟเรือนไมล์ติดไหม ไฟหน้าปัดไม่ติดแล้วก็ไฟ หน้าก็ไม่ติด
ไม่ติดสักอย่างอ่ะ
ไม่ติดทั้งอย่างแต่ว่าปั๊มติ๊กอะไรทำงานหมด
ใช่
นะครับ เกิดจากอะไรนะ นี่นะครับมาดู
ลองเกาเลยก่อนเลย
กล่องเก่าก่อนนะครับ เดี๋ยวไม่ชัด โอ้มือไม่นิ่งเหรอเดี๋ยว
ดูเขาเนี่ย
<laughs> นิ้วเข่านะครับ มือไม่นิ่งนะครับ จะมีเขี้ยวตรงแถวที่2ตัวที่3นะครับ
หายไปหนึ่งเที่ยว
มาหายไป1เขี้ยวนะครับที่กล่องก็คือเปลี่ยนกล่องไฟไปแล้ว พิว
แล้วปัดขึ้นมา แล้วปัดขึ้นมา
ไม่ขึ้นเหมือนกัน
ไม่ขึ้นก่อนนี้
แต่นี่มันกล่องมันก็ต้องคงต้องเปลี่ยนแล้วแหละ
เดี๋ยวในไฟดำมันหา
เพราะไฟเขี้ยวมันหักแต่ว่าทีนี้ก็มาเหลือแค่
จะปั๊มทำงานทุกอย่างเลยนะ
ปั๊มทำงานทุกอย่าง
เดี๋ยวมาไล่อีกทีนึงว่ามัน
ลองเปลี่ยนรีเลย์ตัวนี้สิพี่
เนี่ยไอ้ตีไฟหน้าเนี่ย
รีเลย์ตัวเนี้ย
เนี่ย
เนี่ยรีเลย์ตัวนี้นะครับ
ไอ้พวกเกี่ยวกับพวกไฟหน้า
ตัวนี้มันจะเป็นควบคุมเกี่ยวกับระบบไฟเลย
ดูฝั่งฟิวเวอร์
ก็เดี๋ยวเรามาดูฟิวก่อนนะครับว่า
แล้วว่ารถมาตั้งสภาพนี้
อ๋อนี่เขาซื้อมาเหรอเขาซื้อมาสภาพนี้เลย อ๋อนี่คือเขาซื้อมาสภาพนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าช่างชาจะ
ติดไหม
แก้หายไหม
ถ้าไม่ติดกับตัวใครตัวมันด้วย
ติดไหมติดไหม
แต่พี่กับเปิดติด
ฮะ
แต่ว่าสตาร์ทไม่ติด
สตาร์ทไม่ติด
แต่ปั๊มอะไรทำงานทุกอย่าง
ปั๊มอะไรทำงานทุกอย่าง สตาร์ทไม่ติด แต่ว่าเปลี่ยนกล่องอะคงต้องเปลี่ยนอยู่แล้วแหละเนาะ
มันช็อตแล้ว
ฮะ
ไอ้สายมันหายแล้วดูไล่ดูใหม่ ตอนนี้ระบบไฟมันไม่ขึ้น สักอย่างเดียว
กล่องนะคงต้องปิดอยู่แล้วแหละคงต้องเปลี่ยนอยู่แล้วเพราะมันเขี้ยวมันขาดหายไปอันนึง เดี๋ยวมาดูช่างชาถอดดูฟิวแต่ละตัวก่อนนะครับ ก็ ช่วงนี้ช่องของช่างชาโคราชมีปัญหานิดนึงนะครับ
ไม่นิดนึงเลย
<laughs>
<laughs> ลุ้นกันต่อไป ดูกันยาวๆลุ้นกันยาวๆ
ไม่นิดนึงแล้วเนี่ย ก็
ไม่ค่อยได้ลงคลิปดูช่องช่างเหลี่ยมไป
ไม่ค่อย ได้ลงคลิปนะครับก็ดูช่องผมก็ได้นะครับช่างชาบอกนะครับ
ดูช่องช่างเหลี่ยมไปก่อนนะ
มาดูช่องช่างเหลี่ยมก่อนก็ได้นะครับ ก็ลองเปลี่ยนฟิวตัวนี้อันนี้ตัวนี้อยู่รีเลย์อยู่ข้างในนะมีอยู่
ตอนนี้ตัวนี้
อ่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ก็ มาพูดถึง เรื่องอันนี้ก่อนนะครับพอดีต้องรอช่างชา ไปเอาตัวรีเลย์มานะครับก็รถคันนี้ ลูกค้าได้แจ้งช่างชาว่าไปซื้อมือสองมาสภาพนี้เลยนะครับแต่อันนี้ก็คือลูกค้าเขารื้อมาให้นะครับก็คือสภาพเป็นแบบนี้เลย นะครับเขาก็บอกว่าอาการก็เป็นแบบนี้ก็ไปซ่อมเอานะครับ อ่ะตัวนี้ได้ เอาเขี้ยวขึ้นข้างบน ติดไหม
ไม่ติดหน้าปัดอะไรก็ไม่มา นึกว่าไฟพวกนี้อะไรของมันนักหนาเนี่ย ต่อสวิตช์อะไรมากมายไก่กอง
จะลองสตาร์ทดิติดไหม สตาร์ทก็ไม่ติด ใช่ไหม อ๋อ
เงียบกริบ
ก็คลิปนี้
จบคลิปแล้วเนี่ย
เดี๋ยว <laughs>
ขออะไรดีก่อน
อ่ะ
ไอ้เอ็มลองยกนี่พี่หน่อยดิ
เอาลองไล่ดูก่อน
ยกตรงนี้หน่อยเนี่ยตรงนี้
ไอ้ตัวนี้เดี๋ยวพันสายใหม่
ลองยกให้หน่อย เดี๋ยวมันบึ้มบัมบึ้มบัม แต่ตอนนี้ขอไล่ไฟก่อนเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง
เดี๋ยวขอไล่ไฟก่อนเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับ
เดี๋ยว
อ๋อ
น่าจะยาวเลยสถานการณ์
ก็น่า จะยาวนะ
เพราะว่าหน้าปัดไม่ขึ้น
ก็อาการแบบนี้ก็คงต้องไล่ไฟ
น่าดู
น่าดูเลยนะครับก็ไล่ปัญหาหรือ
เดี๋ยวมาไล่ ฟัง
ใครเคยเจอปัญหาแบบนี้ เนาะ หรือใครเคยเจอปัญหาแบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะครับเพื่อเป็นประโยชน์ กับหลายๆคน เนาะพี่ชา
ดี
ก็ดีเหมือนกันนะก็หรือใครเคยเจอแบบนี้ก็แชร์ความรู้กันไปนะครับก็
แชร์ความรู้กัน
เป็นช่างด้วยกันก็แบ่งปันความรู้กัน แชร์กันไปนะครับ
นี่ อะไรวะมากอะไรของ
ก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับ
นี่ ว่าอะไรของมึง
หรือใคร เคยเจอแบบนี้นะครับก็คอมเมนต์มาเลยนะครับก็แชร์ความรู้มานะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะทำการ เช็คให้ละเอียดกว่านี้หน่อยนึงแต่พอดีเนี่ยกล่องที่มากับรถเนาะเขี้ยวมันหายไปเขี้ยวหนึ่ง
ได้
เดี๋ยวมันจะไม่สมบูรณ์ ก็คงต้องเปลี่ยนอยู่แล้วแหละกล่องไฟ เนาะก็ยังเหลืออีกอย่างหนึ่งก็ตอนเนี้ยมาดูนะครับ ตรงมัดไฟตอนนี้เห็นไหม มันละลายนะครับ ก็เดี๋ยวผม เห็นทองแดงเลยเด็กพี่ชา
เนี่ย
ผมว่าบางทีไฟพวกนี้มันแรงนะมันโดดหากันได้นะ เนี่ย เห็นไหมครับเห็นทองแดงเลยนะครับ แต่ไฟพวกนี้มันแรงนะ แรงนะ แรงจริงๆมันโดดหากันได้จริง
มันโดดหากันได้ มันใกล้กันถ้าเกิดมันอะไรอ่ะใกล้ๆกันมันวิ่งหากันเลย
มัน วิ่งหากันเลยนะ ก็ คลิปนี้นะครับเดี๋ยวเป็นอะไรยังไงเดี๋ยวก็ ลงคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าเป็นกับอะไรนะครับเดี๋ยวผมขอทำการ เช็ค ให้ละเอียดกว่านี้นิดนึงนะครับเดี๋ยวมาแชร์ความรู้ให้อีกทีหนึ่งก็คลิปนี้นะครับก็ปรับ
เดี๋ยวเพิ่งปิด
เดี๋ยวเพิ่งปิด
รอติดตามก่อน
อ๋อรอติดตามก่อนนะครับเอาตาม
ทิ้งไปเลย
ช่างชา
แต่ขอเช็คก่อน
ขอเช็คก่อน
อ่ะลองตาเถอะ
<laughs> นัดดู รีเลย์ไม่เต็กไม่ต๊อกเลยเด้
นี่พี่อยากรู้ตัวนี้เป็นยังไง
ไอตัวนี้คือน่าจะไฟพวกปิด engine หรือเปล่า
อ่ะ ไฟหน้าปัดไม่ขึ้นเลย
เปิดยังน่ะ
อ่ะ
เปิดแล้วเนี่ย
เห็นแล้ว
แบตมีไฟไหม
ไม่แน่เดินเป็นแม่เทียม
ดูแบตด้วยนะ
นี่อย่างนี้เราไม่มีแม่
เช็คอย่างดีไฟไม่มีแบตนะครับจบเลยอาชีพช่าง <laughs> อย่ามองข้ามนะครับแบตเตอรี่นะครับ แต่ตัวนี้มันไม่ใช่ของแท้นะครับมันเป็นของ ธรรมดาทั่วไปนะครับก็อย่าเพิ่งไปมองข้ามนะครับ แบตเตอรี่นะครับ อย่ามองข้ามแบตเตอรี่โดยเด็ดขาดนะครับ ก็เดี๋ยวรอแบตเตอรี่แป๊บนึงนะครับ ก็มาละ
เอาเลยเนี่ย
แต่ทรงผมนี่เหมือนกันทุกวันเลยนะ ฮะ
เป็นคนง่ายๆอะไรก็ได้
ช่างชานี่เอกไอคงเอกลักษณ์ไปเลยนะครับ
ตรงเดียวเลย
ทรงเดียวนะครับ
ตัดได้ก็คือเก่า
คงเอกลักษณ์ไปจริงๆนะครับทรงผมนะครับ
ตัดได้ก็คือเก่า
ทุกวันก็เหมือนเดิมนะครับ
หวีก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ
เอา
ตอนเช้าหวีมาเหมือนเดิม
ก็มาดูนะครับเอา ถ้าเป็นแบตเตอรี่นี่มีฮา
ไม่ใช่ไม่
ฮะ
ใช่
อ้าวของอย่างงี้อย่ามองข้ามไปดิ บางทีน่ะแบตเตอรี่น่ะพี่ชาเคยเห็นไหมที่ว่า โวลต์ถึงอ่ะ
อืม
แต่ข้างในแอมมันเสีย
อืม
กำลังแอมมันฉุดไม่ขึ้นอ่ะ เคยเห็นนะใช่ไหมเคยเจอใช่ไหม ที่บอกพอเราวัดมี12 13 12 10
เปิด เหมือนเดิม โอ้โจ้ด้วย ลืมละ
เฮ้ยทำไมมันเป็นอะไรวะต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กเนี่ย
ในปั๊มมาทำงานทุกอย่างเลย
ไหนลองกดสตาร์ทดิกดสตาร์ทดิ
อย่างนี้สวิตช์มันไม่ค่อยดีเนี่ยสวิตช์นี่
อืม
ติ๊กติ๊กติ๊กเดี๋ยวก็ติดเดี๋ยวก็ติดเนี่ยสวิตช์นี่นะไม่หลวม
เออ
ไม่หรอก แต่ปกติถ้าเปิดมาอย่างนี้หน่อยปั๊บน่าจะขึ้นนะ แต่ปั๊มมาทำงาน
ไหนลองเอาเสียบเข้าไป
ก็คือเนาะ
เหมือนเดิม ตรงสวิตช์ไอ้ตรงเบรกก็มีส่วนนะ ใช่ไหม แต่ตอนนี้ไฟหน้าปัดมันไม่ขึ้นเลย
มันต้องไล่เช็คก่อนไงว่ามันตกตรงไหน
เดี๋ยวมันต้องเช็คดูอ่ะ แต่พี่มาดูกล่องตัวนี้นี่เห็นไหม เห็นไหมมาดูกล่องนี้ก่อนนี่ เนี่ย
อันนั้นมันกล่องควบคุมไปนะ
ก็นั่นไง เนี่ย มันแตกมาหรือเปล่าไปชนมาแตกหรือเปล่า เนี่ย อะไรเนี่ยพันมา โอ้แตกจริงๆพี่ชา
โอเคประมาณนั้นแหละ
เอ้า
เดี๋ยวเขามาว่ากันเดี๋ยวไปหากัน
ก็เดี๋ยว ขอหาก่อนนะครับ
ของข้าวก่อน
ก็เดี๋ยวค่อยมาลง
แต่ปั๊มมันทำงานไหม
ทำ
ทำอยู่ด้วยเนาะ
ปั๊มทำงานนะครับปั๊มติ๊กทำงาน แต่ว่าไฟข้างหน้า
ไฟหน้าปัดไม่ขึ้น
ไม่ทำงานก็เดี๋ยว ลงคลิป ขอเช็คก่อน เดี๋ยวลงคลิปให้อีกทีหนึ่งนะครับว่าเป็นอะไร นะครับ ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับ <laughs> สวัสดีครับ